สวัสดีครับนี่ในเรื่องช่องคุณพ่อกัดไฟครั้งนะครับ เย่แล้วแล้วก็ deck สุดท้ายของ Standard นะฮะ ก็จริงๆได้ลองพรีเมียมไปหลายๆ deck แล้วที่คุณพ่อเคยอัปเดตมาว่าอ่าคุณพ่อมีจะทำพรีเมียมนู่นนี่นั้นใช่ไหมแต่ว่าอันนี้คุณพ่อมาอัปเดตให้ฟังก่อนละกันนะฮะว่า พรีเมียมที่ทำที่คิดจะทำนะ ก็มีรอยัลรอยัลอา เมเซียนิกซึ่งลองแล้วเล่นแล้วโอเค เดี๋ยวจะเตรียมตัวทำ deck profile ได้นะฮะ แล้วก็ มีดีลิเตอร์ที่ได้ลองแล้วก็เดี๋ยวขอปรับจูนระหว่างระหว่างเนี้ยระหว่างที่ก่อนคลิปลงเนี่ยคลิปนี้มันอาจจะลงช้านะครับแต่ว่าคลิปนี้ลงอาจจะปรับจูนเสร็จแล้วก็ปรับจูนแล้วอาจจะทำคลิปลงได้ Dark Dark ที่คุณพ่อเคยจะบอกว่า จะทำพรีเมียมโดยที่ไม่ต้องใช้ไอ้พวกแรงไอ้สกิบัตเสื่อมโทรมพวก promo ทั้งหลายแหล่อะไรพวกนี้ที่มันหายากๆลองแล้วเล่นแล้วเอาไปเก็บนะฮะไม่ได้ใช้เพราะว่า สุดท้ายแล้วมันก็ต้องพึ่งเสื่อมโทรมพึ่งอะไรดีต่อต้อง อนาคตไกลๆเลยถึงจะไม่ได้พึ่งไอ้พวกนี้นะเพราะว่าไม่งั้นมัน stride แรกมันไม่สามารถที่จะเล่นท่าลุกสามรอบได้ซึ่งมันจะยากเกินไปก็ ก็เลยไม่ได้ น่าจะไม่ทำและล้มโครงการไปแล้วนะครับแล้วก็เหลือโนวาพรีเมียมที่ที่ยังไม่ได้ลองในตอนนี้นะซึ่งคลิปนี้อัดเสร็จแล้วก็อาจจะได้ไปลอง อีกสักวันสองวันแล้วก็ถ้ามันโอเคมัน work หรือมันดียังไงก็น่าจะทำเป็น deck profile นะครับโอเค อันนี้ก่อน คุยเรื่องอันนี้ก่อนบลันบลันมันสามารถจัดได้สองสายหลักๆก็คือบลันล้วนที่คุณพ่อจัดนี่คือบลันล้วน กับบลันผสม delete ซึ่งคุณพ่อไม่ได้ทำเพราะว่า คุณพ่ออยากอยากให้มันติดธีม <laughs> ก็เลยทำเป็นบลันล้วนๆไปเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวแต่ว่า delete คุณพ่อได้ได้เคยเคยสู้ด้วยแล้วเคยลองเจอดูแล้วมันก็โอเคนะมันเล่นได้แต่ว่ามันก็จะเป็นแบบ ครึ่งครึ่งอ่ะอ่ะคุณก็จะมีทั้ง delete ได้จะมีทั้ง ทั้งเปลี่ยน trigger ได้แต่ว่าคุณพ่อคิดว่า ตามภาษาคนที่มันแบบอ่ะมันติดธีมได้อ่ะมันก็ติดธีมแล้วเสร็จแล้ว deck เนี้ยพูดจริงๆก็คือนอกจาก draw พี จี ที่ต้องไปหาเพิ่มมันแค่ซื้อ v-eb ศูนย์ หก สี่กล่องแล้วก็ไปซื้อ ที ดี เพื่อจะเอาจริงๆไม่ต้องซื้อ ที ดี ด้วยก็ได้อันเนี้ยแทบนอก อ่าอ่าแค่ ที ดี กล่องสองกล่องเพื่อที่จะมาเอาเกรดสองแค่นี้เอง อ่าที่เหลือไม่ต้องใช้เลยก็ได้เพราะว่า มันก็กลายเป็น มันมีแค่เกรดสองที่ติด delete ตัวเดียวที่เหลือมันใช้ของใหม่หมดเลยอ่ะ ก็มาดูกันละกันนะครับอ่ะ ตัวเริ่ม ตัวเริ่มพ่อใช้เป็น ลูรุจินะครับเพราะว่ามันมีตัวที่ต้องใช้ตัวนี้อยู่ใน deck นะเพราะฉะนั้นก็เลยต้องเป็นตัวเริ่มนี้แถมมันเป็นซากดาวเคราะห์ไงมันตรงสายเพราะฉะนั้นตัวเริ่มตรงสายคือดีนะฮะ ใดๆแล้วตัวเริ่มตรงสายคือดีสุดนะครับ เกรดสาม ต้นเกมเราจะใช้เป็นคนนี้นะฮะ ราชาซากดาวเคราะห์บลัน พลังหมื่นสามเป็นเกรดสามมี force active Vanguard blast หนึ่ง soul หนึ่งนะครับ จนจบ turn คู่แข่ง จะเปลี่ยนผล trigger นะครับ ถ้าได้ cri จะลบ van หนึ่ง cri แทน ถ้าได้ heal จะเจ็บอีกหนึ่ง dam แทน แค่นี้ก็ติดไว้สี่ใบ อันนี้เป็น Art โอ อาร์ นะฮะ ก็ติดไว้หนึ่งใบตามระเบียบนะ Art โอ อาร์ ติดให้รู้ว่ามีนะ ก็ติดไว้หนึ่งใบ อันนี้ใส่ไว้สามใบนะฮะ เทพซากดาวเคราะห์บันลิงเกอร์ เกรดสี่นะ มี force ยืน หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับ skill Active Vanguard วันอ่า Active Vanguard Counter Blast หนึ่งจนจบ turn คู่แข่งจะเปลี่ยนผล trigger เป็น ถ้าได้ cri จะลบหนึ่ง cri ถ้าได้ heal จะเจ็บหนึ่ง dam ถ้าได้ draw trigger จะทิ้งมือหนึ่งใบ แล้วก็ถ้าได้ front trigger จะเป็นพลังแถวหลังแทนนะครับ ก็ใส่ไว้สามใบ เพราะว่า ต้นเกมอ่ะเราจะยังไม่เล่นเป็นตัวนี้ เราจะเล่นเป็นตัวนี้กลางเกม เพราะว่ายังไงก็ต้อง ride สามก่อนนั่นเอง ซึ่งซึ่งซึ่งในกรณีที่คุณอยากจะใส่ delete เพิ่ม คุณก็ไม่ต้องใส่ตัวนี้ ไปใส่เป็น อ่า delete ถ้าใส่ delete นะ คุณพ่อบอกว่าให้เอาบันเนี้ยออกไปใบหนึ่งบันลิงเกอร์ออกไปใบหนึ่งเป็นใส่ อ่า delete อ่าเกดอใส่เกรดอไว้สามใบนะครับ หรือถ้าไม่มีถ้าไม่ได้ซื้อศูนย์สี่มีแค่ ที ดี ตามที่คุณพ่อบอกว่าอ่ามี ที ดี ก็พอเล่นได้แล้วไปหา draw trigger เพิ่ม ไปหา draw พี จี เพิ่ม ก็ใส่เป็น เกรออนแทนก็ได้ ก็ยังโอเคอยู่นะ อันนี้อันนี้เพราะว่ามันเป็นคุณพ่อเล่นบลันล้วนคุณพ่อเลยใส่เป็นตัวนี้นะครับ เป็น อ่า ดิเคดิเคลตันออโตมาตาใส่ไว้สองใบนะครับ เป็นเกรดสามมี force เหมือนกันยืนหนึ่งหมื่นสามพัน skill continue ในช่อง rear guard ตัวมันจะบวกหมื่นแต่ว่าให้ van ฝั่งตรงข้ามบวกหนึ่ง drive อีก skill หนึ่ง continue ในช่อง rear guard เหมือนกัน trigger ได้เช็ค อ่าถ้าได้เช็คเจอ trigger ใน drive ที่สามขึ้นไป จะเอาลง drop ซึ่งคุณพ่อเข้าใจแล้วว่าในในในรีวิวคุณพ่อพูดผิดนะเนื่องขอโทษขอโทษด้วยนะครับ ในรีวิวคุณพ่อบอกว่าไว้ใต้กองนะ ซึ่งจริง ๆ มันเอาลง drop นะครับ drive ที่สามขึ้นไปถ้าเจอ trigger จะเอาลง drop เพราะฉะนั้นมันเป็นตัวที่เอามา sup กับบลันโดยเฉพาะ แล้วก็ถ้าถ้าคุณยังไม่ ride บลันหรือยังไม่กด skill ไอ้พวกเนี้ยสักตัวหนึ่ง ก็ไม่ต้องลง เพราะว่าถ้าลงไปปุ๊บฝั่งตรงข้ามจะได้สาม drive ทันที เพิ่มหนึ่ง drive ทันทีนะฮะถึงแม้มันจะบวกพันก็ตาม แต่ว่า ไม่คุ้มนะ ถ้าถ้าเรายังไม่เปลี่ยนหมด trigger อย่าเพิ่งลงมันนะครับ โอเค เกรดสองแน่นอนนะมันติดสายนะ ก็ใส่ให้มันเต็มไปเลยนะครับ พลซากดาวเคราะห์ เลทารัส พลังหนึ่งหมื่น shield ห้าพันนะครับออที่อ่า auto rear guard ถ้าเราได้เช็คเจอการ์ดที่ติดซากดาวเคราะห์ ตัวมันจะบวกหมื่นก็เท่ากับว่าต่อให้คุณไม่เช็คไม่เช็คเจอ drive trigger เช็คอะไรสักอย่าง คุณไปเจอเกรดสามเจอเกรดสองเจอเกรดหนึ่งที่ติดซากดาวเคราะห์ตัวมันจะบวกหมื่นทันที อีก skill หนึ่งถ้าเอาตัวนี้มา intercept จะเอาแล้วก็ Vanguard เราติดซากดาวเคราะห์จะเอา top deck คู่แข่ง เราจะคู่แข่งจะจริงๆอ่ะคือคู่แข่งอ่ะจะไม่ได้ดู top deck นะ เราจะได้ดูแล้วเราจะเอาไปบายเลือกสามารถเลือกเอาไปบายความได้ ก็มันจะเป็น combo ที่ดู top deck ปุ๊บ เอ้า heal trigger แฮะ ไว้ที่เดิม ดู trigger ปุ๊บ อ่ะ ของเล่นว่ะ เอาของเล่นไปบายความ นั่นแหละ ก็จะเป็น อืม มันจะเป็นจริง ๆ อ่ะ ถ้าถ้าเล่นเจอหน้ากันอ่ะ มันจะง่าย แต่ว่าถ้าไปเล่นใน Discord แบบนี้มันจะค่อนข้างยากแล้ว เพราะว่ามันจะไม่ให้ฝั่งตรงข้ามมองไง เราจะดูคนเดียว แล้วมันบอกว่าสามารถบายความได้อย่างที่บอกนะ trigger heal trigger ว่ะแล้วเราพลิกพลิกพลิกผล trigger ไปซะแล้ว เราก็เอาแปะไว้ที่เดิมฝั่งตรงข้ามก็จะ เฮ้ย แปะ trig ป่ะ หรือว่าตัวเล่น แต่ถ้าเล่นต้องบายแล้วป่ะ อ่ะ คิดเยอะไปอีกนะ จิตวิทยานะครับ ก็จะประมาณนี้กับไอ้ตัวนี้นะ ค่อนข้างจะดีกับการเล่นของสายมันล้วนๆนั่นเองนะครับ อีกคนนึงคนนี้ค่อนข้างจะดีมากๆ อีกคนหนึ่งจะบลันนอกจากจะเป็นการเปลี่ยนผล trigger แล้ว รู้เล่นอีกอย่างนึงคุณพ่อใส่มาในนี้คือการให้ฝั่งตรงข้ามกัดยากนั่นเองนะครับ โอเค คนนี้คือ White Out White Outer Wake พลัง หมื่น shield ห้าพัน เป็นเกรดสองนะครับ skill auto rear guard เมื่อจบการต่อสู้หญิงโจมตี Vanguard ถ้าการต่อสู้นั้นคู่ต่อสู้ไม่ได้ call trigger unit ลงในช่อง guardian สามารถจ่าย counter blast หนึ่งจั่วหนึ่งแล้วก็เลือกการ์ดเกรดสองคู่แข่งหนึ่งใบไปบายคว่ำอ่าตัวเนี้ยมันดีตรงที่สมมติว่ามันตีแค่หนึ่งหมื่นน่ะแต่ว่ามันตีไม่ฮิตมันสมมติฝั่งตรงข้ามยืนหนึ่งหมื่นสามพันเลยก็ได้ง่ายๆเลย มันตีหมื่นเดียว แต่ว่าถ้าฝั่งตรงข้ามถ้าจบการต่อสู้อยู่โจมตีปุ๊บฝั่งตรงข้ามไม่ได้ให้ trigger เราแล้วสามารถ counter blast หนึ่งจั่วแล้วก็ยิงฝั่งตรงข้ามหนึ่งตัวบายๆคว่ำได้ เป็นแบบอ้าว ตีไม่ฮิตต่อให้ตีไม่ฮิตก็มี skill ต่อให้ตีไม่ฮิตแล้วฝั่งตรงข้ามไม่ได้ให้ไม่ให้ trigger เราเพราะว่าอาจจะไม่มี trigger หรืออะไรก็ตาม ก็ยังไอ้นี่อยู่ดี ก็ยังสามารถกด blast หนึ่งจั่วและยิงได้อยู่ดี ซึ่งในนี้จริงๆมันเก่งมากๆแต่ว่ามันเสียอย่างเดียวคือ มันไม่มีตัวหงาย dam นะครับ ซึ่งอาจจะไปเอาไอ้ตัวหงาย dam ของไอ้ตัวที่มันลงมาบายแล้วหงาย dam เลยก็ได้ แต่ว่าค่อนข้างใช้ยากอยู่ดีนะ ก็รอของอนาคตนะฮะ ก็ต้องใช้แบบจำกัดจำเขี่ยคิดคำนวณให้ดีๆว่า จะเอา dam ไปใช้ยิงบายคว่ำจั่วหรือจะเอาไปปรับปรับผล trigger นั่นเองนะ ก็ตัวนี้เป็นหนึ่งตัวที่ ที่อยู่ใน ที ดี นะครับ หรือหรือไม่อยากซื้อ ที ดี คุณไปซื้อใน My Turn ก็ได้ก็จะได้ foil full art นะฮะสี่ใบเก้าสิบ บาท ก็จะ ประหยัดหน่อยก็ถ้าไปได้ draw trigger แล้ว แล้วไม่อยากซื้อ ที ดี ก็ ไปหาซื้อใน My Turn ก็จะไม่ต้องซื้อ ที ดี ก็จะซื้อ อี บี สี่ กล่องแล้วก็ซื้ออันนี้ใน My Turn ก็จะครบตามนี้เลยนะ อ่าเป็น Swift Deleter Geary นะครับ เป็นเกรดสองยืนหนึ่งหมื่น shield ห้าพัน skill auto ในช่อง rear guard เมื่อลงสนามถ้าจำนวนการ์ด ของคู่แข่งไอของเรามีมากกว่าคู่แข่ง ตัวมันจะบวก สี่พัน เป็นตีหมื่นสี่อีก skill หนึ่ง auto vanguard rear guard เมื่ออยู่นี้โจมตี hit van soul blast หนึ่งเอา rear guard หนึ่งใบคู่แข่งใบใบคว่ำถ้าไม่สามารถเอาใบใบคว่ำได้ ได้จั่วหนึ่งแทนก็เอามาใช้ soul นะ soul deck นี้ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ก็เอามาขู่ฮิตได้ง่ายๆหนึ่งตัวนะฮะ เพราะว่า soul มันใช้แค่ของเกรดสามอย่างเดียวไง ถ้ามันขึ้นเกรดสี่ปุ๊บ soul ก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ละ อันนี้มันเพราะว่า deck อย่างที่บอกนะ เพราะว่า deck นี้มันทำให้ติดซากดาวเคราะห์แล้วก็ทำให้ไอ้เกรดสองมันสามารถบวกพลังง่ายๆ เพราะฉะนั้นคุณพ่อเลยติดพวกที่ติดซากดาวเคราะห์เต็มสี่ทุกใบนะฮะ พลซากดาวเคราะห์ไคลัสเป็นเกรดหนึ่งพลังแปดพัน shield หมื่น skill auto rear guard เมื่อลงสนาม counter blast หนึ่งดู top deck สี่ใบ เอาการ์ดเกรดสองหรือสูงกว่าที่ติดซากดาวเคราะห์หนึ่งใบขึ้นมือนะครับ แล้วก็สับที่เหลือ ที่เหลือลง drop zone นะ ก็ค่อนข้างเจ็บนะ แต่ว่าถ้าไม่อยากได้จริงๆ ไปลดเหลือสักสองสามใบก็ได้ อันนี้เดี๋ยวคุณพ่อ ไว้ตรงนี้ก่อนเพื่อว่ามันจะมีพูดต่อนะฮะ อ่ะ คนนี้อีกใบนึงที่ติดซากดาวเคราะห์นะครับ เป็นพลพลซากดาวเคราะห์กีคุส พลัง แปดพัน shield หมื่นเหมือนกัน skill auto ในช่อง guardian เมื่อเอาเมื่อเอามาการ์ดแล้วไม่ hit สามารถจ่าย blast หนึ่งเพื่อที่ call ลง rear ได้ อีก skill หนึ่ง active rear guard soul blast หนึ่งที่ติด ที่ติดชื่อพลทหารซากดาวเคราะห์ลูลูลิก็ไอตัวเริ่ม ดู top deck ฝั่งตรงข้ามหนึ่งใบ สามารถเอาไปบายความได้ก็เหมือนกัน ดู top deck หนึ่งใบแล้วก็ เล่นกับผล trigger ซึ่งไอสองคนเนี้ย ถ้าคุณไม่คิดอะไรมาก คุณอาจจะลดมันละเหลือสัก ตัวละสามหรือสองแล้วแต่ชอบ แล้วไปเพิ่ม ไอตัวนี้แทน คลื่นกระแทกปลิดชีพเจ็ตชาร์ปพลัง แปดพัน shield หมื่นอ่า auto rear guard เมื่อนี้ boost soul blast หนึ่งคู่แข่งเอาการ์ดทั้งหมดที่สามารถ intercept ได้มา intercept นะครับ ก็เซฟเท่าที่เซฟได้ ก็เป็นตัวที่เอามาต่อข้างที่มี Accel เอ้ย ข้างที่มี Force มันจะทำให้ดีขึ้น ซึ่งไอ้พวกเนี้ย อาจจะลดไอ้นี่หนึ่งใบ เพื่อที่ใส่นี่สาม แล้วลดไอ้นี่อีกหนึ่งใบเพื่อใส่ไอ้นี่เต็มไปเลยก็ได้ ก็จะโอเคหรือ หรือจะเล่นอย่างนี้ก็ได้เพื่อที่จะติดซากดาวเคราะห์หรืออย่างที่บอกนะ deck นี้มันเป็น deck ที่ติดธีม แล้วก็อีกคนนึงที่สามารถลดไอ้พวกเนี้ยเพื่อที่จะมาใส่ไอ้นี่เต็มหรือใส่สามใบได้ ก็จะเป็น วงแหวนแหลมแห่งแหลมคมแห่งความสิ้นหวัง อันนิลัมพลัง เจ็ดพัน ชิวหมื่นนะครับ auto rear guard เมื่อจบการต่อสู้อยู่ใน boost van ถ้า Vanguard คู่แข่งเป็นเกรดสามหรือสูงกว่า และคู่แข่ง call guardian ใน turn นี้สองในการต่อสู้เนี้ยสองใบหรือมากกว่า retire ตัวมันและได้จั่วสองก็ ไอเนี่ยมัน boost ได้แค่ van อาจจะติดสักสามใบก็อาจจะเอาไอเนี่ยออกสักใบหนึ่งก็ได้หรือไอนี่ออกออกไปสักใบหนึ่งให้ไอเนี่ยสาม และไอนี่ออกสักใบหนึ่งเพื่อใส่ไอเนี่ยสามก็ได้อย่างละสามสามสี่ตัวเลยก็ได้ หรือ ไอเนี่ยคิดคุณว่าคุณคิดว่ามันมันเอาลง drop แล้วมันเสียของอ่ะอาจจะลดเหลืออีกสักใบหนึ่ง ก็ใส่นี่สี่หรืออันนี้อาจจะพอแล้วแล้วใส่ไอ้นี่สองแทนไอ้นี่สี่ก็ได้ ไอเนี่ยคุณพ่อคิดว่าไม่เกินไอตัวเนี้ยไม่เกินสามเพราะว่ามัน boost van แล้วแบบมันต้องขอ ขอ มือสองใบปกติถ้าแบบ boost van แล้วฝั่งตรงข้ามให้เขาก็ให้ พี จี อยู่แล้ว มันค่อนข้างจะยาก ไอเนี่ยมันค่อนข้างจะใช้ง่าย แต่ว่ามันก็เบียด soul ก็เลยคุณพ่ออย่างที่เห็นนะคุณพ่อก็เลยติดไอ้พวกซากดาวเคราะห์เนี่ยเต็มเพื่อที่จะเอามาเล่นกับเกรดสองด้วย แล้วก็เอามาเผื่อขึ้นมือเอามากาดเอามาอะไรได้อย่างน้อยๆมันยังทำอะไรได้ ได้บ้าง ไอเนี่ยอย่างที่บอกมันเก่งก็จริงแต่ว่าไม่เกินสามหรอกสองสามใบโอเคแล้วไอเนี่ยก็เหมือนกันสามสี่ใบสองสามสี่ใบแล้วแต่ชอบเพราะว่ามันใช้ soul deck นี้มันอย่างที่บอกนะมันมีตัวใช้ soul อย่างเกรดสามอย่างกีอารี่อย่างไอตัวนี้อีกก็สักสองสามใบก็โอเคนะครับ ก็ไปลองจัดไปลองเปลี่ยนดูได้นะ อันนี้คุณพ่อทำเป็นตุ๊กตา แล้วก็ deck ที่คุณพ่อเล่นจะเป็นอย่างนี้นะฮะ ก็จะจัดตามก็ได้หรือจะไปเปลี่ยนแปลงก็ได้ตามใจตามถนัดเลยนะ ไม่ไม่มีปัญหา draw trigger ใส่เป็น draw พี จี สี่นะครับ แล้วคุณพ่อติด draw ธรรมดาไว้สองใบ เพราะว่า deck นี้ ถึงแม้ว่ามันจะเก่งก็ยังไง ถึงแม้มันจะ มีจั่ว มีขู่ฮิตจั่ว มี มีขอสองใบจั่วอะไรก็ตาม มันก็ยังไม่พออยู่ดีก็ติดเป็นดอหกนะครับ แล้วก็ cri หก heal สี่ นั่นแหละ ตามนี้เลยนะฮะ มา วิธีเล่นของ deck นี้ก็เป็น deck ที่ ถ้าฝั่งตรงข้ามได้เก่งเราก็จะยิ่งโอเคนะฮะ อ่าขึ้นเกรดหนึ่งก็ไม่ได้คิดอะไรเยอะก็เอาไอ้พวกซากดาวเคราะห์สักคนหนึ่งอะใครก็ได้ขึ้นนะฮะ ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้ว แล้วก็ขึ้นสอง ขึ้นสองก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้น ก็ให้ดีก็เป็นให้ดีคือเป็นเกียรี่จะดีที่สุด เพราะว่ามันสามารถตีขู่ฮิตได้ หรืออาจจะเอาไอ้พวก พวกนี้มา boost ก็ได้ เนี่ยมา boost ก่อนก็ได้เพราะว่า เพราะว่ายังไงมันก็ให้มันมีเปอร์เซ็นต์ตีฮิตอะ สิบเจ็ดมันก็ยังกัดยากขึ้นไงหมื่นมันก็ต้องขอสองหมื่น ถึงจะมิดอะไรพวกเนี้ยมันก็ยาก ถ้า hit ก็ soul blast เดี๋ยว soul ตัวเริ่มนะ เป็น soul ตัวนี้แทนแล้วก็ อ่าบายถ้าบายไม่ได้ก็ได้จั่ว แค่นี้นะส่วนใหญ่ก็จะได้จั่วอยู่แล้ว ต้นเกมแล้วก็ขึ้นสาม อ่าขึ้นสามแรกก็จะเป็นแน่นอนนะฮะ เป็นบลันบลันปุ๊บ คุณก็กด skill blast หนึ่ง soul หนึ่ง soul เอาเกียร์เรียไปเก็บตัวเริ่มไว้ เปลี่ยนผล trigger ฝั่งตรงข้าม แล้วก็ค่านี้คุณก็เล่นได้แล้ว force force แล้วแต่เลยอาจจะให้ van หรือให้ข้างก็ได้ คุณพ่อในที่นี้คุณพ่อให้ข้างก่อนละกัน อ่า แล้วก็ลงเป็นตัวนี้มาไว้ข้างนี้ก็ได้ หรือเอาไอ้ตัวนี้ไว้ข้างนี้ก็ได้แล้วแต่ว่ามีต่อ boost ไหม แล้วก็เอาไอ้นี่มาไว้ข้างนี้ หรือไอ้นี่มาไว้ข้างนี้ไอ้นี่ไว้ข้างนี้ก็เป็น เอ่อทำให้ฝั่งตรงข้ามกัดยากเนี่ยแล้วก็เอาไอ้นี่มาไว้นี่ก็ได้ง่ายๆอ่ะตัวนี้ลงมา skill กด skill ก่อนเลยก็ถอด soul หนึ่งนะครับ ดูแอบดู top deck ฝั่งตรงข้ามแล้วก็เอ้าเฮ้ย trigger แล้วก็แปะไว้ที่เดิมไม่ต้องไปบายความ อันนี้ตีก่อน สิบแปด สิบแปด ถ้าฝั่งตรงข้ามไม่ให้ trigger คุณสามารถ counter blast หนึ่งเพื่อที่จะยิงแล้วก็จั่วหนึ่งได้ ก็เป็นทำให้เขากัดยากเฉยๆนะ อันนี้ก็ตี ถ้าฝั่งตรงข้ามให้มือสองใบ ใน turn นี้ก็ retire ถ้าแล้วก็เช็ค twin drive แล้วก็ ถ้าฝั่งตรงข้ามให้ trigger สองใบก็ retire จั่วสองแค่นี้ อันนี้ถ้าได้ถ้าได้ซากดาวเคราะห์แล้วก็อ่าบวกพลังให้มันหมื่นหนึ่งถ้าได้สองใบก็บวกสองหมื่นก็ตีสองหมื่นสามหมื่นแล้วแต่นะฮะ แค่เนี้ยแล้วก็ ถ้า ride บันต่อได้ก็ ride บันต่อ ถ้า ride บันต่อไม่ได้แล้ว ไอ้นี่ขึ้นแล้วอยากจะเล่นเป็นเกรดสี่แล้ว เพราะว่าอาจจะ soul หมดหรืออะไรอาจจะเก็บ soul ไว้ก็เป็นเกรดสี่ไปเลยก็ได้ force van ก็ได้ฝั่งเพราะถ้ามีตัวนี้อยู่ force van ฝั่งตรงข้ามมันก็กัดยาก แล้วตัวนี้อาจจะเสพทิ้งไปเพราะว่าเสพปุ๊บมันสามารถดูดู top deck ฝั่งตรงข้ามได้แล้วก็กดดันฝั่งตรงข้ามอีกว่า เอ้าจะเป็น trigger หรือเปล่าหรือจะเปลี่ยนเปลี่ยน trigger แทนอะไรพวกนี้นะ แล้วก็เอาไอ้ตัวนี้ลงนี่ก็ได้ แล้วก็กด skill van blast หนึ่งเปลี่ยนผล trigger ตัวนี้บอกว่าฝั่งตรงมันจะบวกหมื่นแล้วฝั่งตรงข้ามจะได้เพิ่มหนึ่ง drive ก็เป็นสาม drive หรือสี่ drive ถ้าเป็นเกียร์ แต่ว่าถ้าได้สามได้สี่เป็น trigger ก็จะลงหลุม แต่ว่าถูกเปลี่ยนผลแล้ว ก็นั่นเองก็เหมือนเดิมสิบแปดถ้าฮิตเอ้ยไม่ใช่ถ้าฝั่งตรงข้ามไม่ให้นี่มาก็อ่าไม่ให้ไม่ให้ trigger unit มาก็มันมันมันขอหมื่นเดียวหมื่นหมื่นห้าแต่ว่าบางทีอาจฝั่งตรงข้ามต้องให้สองหมื่นหรืออาจจะให้ พี จี เพื่อที่จะแบบไม่อยากให้เราจั่วหรือรัก rear guard ที่ไม่อยากให้โดนยิงนั่นเองนะฮะ อันนี้ก็อ่าสิบสี่สิบสี่บวกเจ็ดสองหนึ่งสามหมื่นหนึ่งสามหมื่นให้เขาให้สองใบมาก็ retire จั่วสองแค่เนี้ย แล้วก็ข้างนี้ตีอยู่ที่สามหมื่นสาม ผล trigger เปลี่ยนแค่นี้เองเล่นอยู่แค่นี้เล่นแบบฝั่งตรงข้ามให้ trigger หรือเปล่าให้ trigger หรือเปล่าอะไรพวกนี้หรือไอตัวนี้มาเสพเสพมาดูผล trigger แค่นี้เล่นไม่ได้ยากเป็น deck ที่ค่อนข้างเล่นง่าย แต่ว่ายากตรงที่ถ้าฝั่งตรงข้ามไม่ตก trig <laughs> มันหรือว่าไม่ได้ใช้ deck อ่า เช็ค drive ไม่ได้ใช้ deck เช็ค drive เจอ trigger แล้วก็เหนื่อยเหมือนกันเพราะว่าแบบมันก็ลูกเล่นอยู่แค่นี้อ่ะให้ trigger หรือเปล่าไม่ให้ trigger กลายเป็นแบบอ่ะเสพเสพทิ้งหมดอะไรพวกนี้แทนนะครับ แล้วก็ตัวเข้า soul มันค่อนข้างแล้วอาจจะต้องใช้อาศัยไล่ทับไล่ทับไล่ทับไปเรื่อยๆอาจจะต้องไล่ทับสามทับสามทับสามไปเรื่อยๆอาจจะไอนี่อาจจะมาลงทีหลังเลยก็ได้ เพราะว่า อะไรก็ตามหรือว่าจริงๆ deck นี้จริงๆพ่อก็ ride แค่สองตัวนี้แล้วก็ ride สี่ทับสี่ไปเรื่อยๆเพราะว่า อ่าสามมันมันต้องใช้ blast หนึ่ง soul หนึ่งไงแล้วบางทีมันแบบ soul ไม่พอแล้วอะคุณก็ต้องขึ้นสี่แล้ว แล้วก็สี่ทับสี่เพราะว่าสี่มันมีสามใบยังไงมันก็ไม่ได้ยากอยู่แล้วในการที่จะเอาสี่ทับสี่ใน deck นี้นะฮะ ก็เป็นประมาณนี้กับ deck บลันล้วนซากดาวเคราะห์ล้วนนะครับ ซึ่งไม่ได้ทำนะ คุณพ่อบอกเลยว่าคุณพ่อน่าจะไม่ได้ทำหรือ หรืออาจจะไปลองเล่นแล้วอาจจะทำทีหลังแต่ว่า ตอนเนี้ยถ้าให้พูดตอนเนี้ยคือยังไม่ทำรวมนะฮะไอ้ Deleter กับบลันนะครับ ก็ไปลองเล่นดูได้นะฮะ deck นี้ก็ซื้อของน้อยใช้ของน้อยนะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะโอเคมากๆหนึ่ง deck นะครับ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้ละกัน ขอบคุณมากนะสำหรับการรับชม สวัสดีครับ